ผมเชื่อว่าคนที่เป็นสายอินฟลูอย่างผมนะครับต้องเคยเจอปัญหานี้นะฮะคือแบตหมดระหว่างถ่ายทำนะบางทีเนี่ยเราลืมชาร์จจากบ้านไปบ้างนะครับถึงจะมี power bank ก็ตามนะแต่บางทีมันไม่เพียงพออุปกรณ์เราเยอะนะครับต้องเจอปัญหานี้แน่ๆนะครับผมก็เจอมาแล้วเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ผมมีเจ้าตัวนี้มาแนะนำนี่ครับตัวนี้จะเป็น power bank นะครับ 60,000 แอมป์ 22.5 วัตต์ นี่ใหญ่นะครับหนักก็จริงนะครับแต่ไม่ได้ใช้ถือนะครับอันนี้ไม่ใช่แบบพกพาไปเดินเล่นเดินช้อปปิ้งแล้วก็ใช้ชาร์จไม่ใช่นะแต่เวลาเราไปถ่ายทำตามสถานที่ต่างๆควรจะพกตัวนี้ไว้เพราะมันชาร์จพร้อมกันได้5พอร์ตนะครับอุปกรณ์หลายๆอย่างเราพร้อมกันได้เลยนะมีจอ LED บอกสถานะนะครับว่าแบตเหลือเท่าไหร่แต่บอกเลยว่าอยู่ได้นานแน่ๆนะครับมี USB 4 พอร์ตแล้วก็เป็น USB-C 1 พอร์ตนะฮะถ้าไปเจอราคาไปเจอตัวแบบนี้ราคาหลักร้อยนะครับให้เอ๊ะไว้ก่อนเลยว่าผมว่าไม่ใช่ของแท้แน่นะฮะเรารู้อยู่แล้วนะครับ power bank 20,000 30,000 แอมป์เนี่ยราคาก็แตะพันอยู่แล้วนะครับฉะนั้นแล้วถ้าหลักร้อยไม่ใช่แน่นะครับต้องดูให้ดีนะฮะตัวนี้เป็นไฟสำรองด้วยสมมติว่าเราไปแคมปิ้งเกิดตะเกียงหมดไฟหมดนะครับกดตัวนี้ค้างไว้ นะครับค้างไว้แบบนี้นี่จะมีไฟตอนนี้ผมเปิดไฟมันก็เลยดูไม่สว่างแต่จริงๆสว่างมากนะครับถ้าปิดไฟนะครับโอเคอเนกประสงค์นะครับเอาขึ้นเครื่องไม่ได้แค่นั้นเองนะครับเพราะว่ามันเกินขึ้นเครื่องบินก็แค่ 20,000 เท่านั้นโอเคนะครับใครที่เป็นสายแคมปิ้งสายอินฟูปัญหาหมดไปจัดเจ้าตัวนี้ของแท้ราคานี้ถือว่าถูกมากนะครับและเหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะครับอ่ะเข้าไปดูเลยที่ตะกร้านะครับจัดไปฮะอ๋อลืมบอกไปนะครับตัวนี้เป็น super fast charge ด้วยนะครับคือชาร์จเร็วนะครับตอนนี้ผมก็ชาร์จ 2 อุปกรณ์พร้อมๆกันนะครับขนาดแล็ปท็อปยังชาร์จได้แบบสบายๆเลยนะครับผมชาร์จไปเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับเพื่อจะมาทำรีวิวให้ดูนะฮะตอนนั้นเปอร์เซ็นต์จะเหลืออยู่ที่ 80 ตอนนี้ลดไปแค่ 2% เอง นะครับโอ้โหถือว่าดีมากชาร์จเร็วได้ด้วยนะครับแล้วก็เขามีให้เลือกถึง3สีนะครับมีสีดำสีเหลืองสีขาวโอเคครับสวยทุกสีไปตามมันได้เลยครับ